ช่วยปลอบประโลมผิวที่ถูกทำร้าย ลดเลือนพวกรอยแดงได้ภายใน 1 นาที ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่อ่อนแอแพ้ง่ายให้กลับมาแข็งแรง สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิว อิมัลชั่นของ Biotherm ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion คือสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย อ่อนแอ ผิวแดงอักเสบจากมีรอยสิวหรือว่าต้องการการปลอบประโลมอะคือสูตรนี้เหมาะมากๆ แล้วใครที่ใช้ Biotherm เนี่ยน่าจะรู้อยู่ว่ามันมีทั้งคนที่ใช้แล้วคือแบบดีไปเลย แล้วก็คนที่ใช้แล้วก็แพ้ตัว plankton อะไรแบบเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อยากใช้ plankton แล้วกลัวจะแพ้ เพราะว่าโอกาสการแพ้ของเขาเนี่ยน้อยมากๆเลย คือเป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ แล้วก็เขาอ่ะมี life plankton เข้มข้นถึง 5% เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยคือผลลัพธ์ที่ได้อ่ะมันเข้มข้นมากๆ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวมาก เป็นเนื้อที่ให้ความชุ่มชื้นผิวดีมากๆตัวเนี้ย แบรนด์เขาเคลมเลยว่าจะช่วยปลอบประโลมผิวที่ถูกทำร้าย แล้วก็ลดเลือนพวกรอยแดงได้ภายใน 1 นาที ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่อ่อนแอแพ้ง่าย ให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมากๆเลยนะคะแพรบอกเลยว่าตัวของไบโอเธิร์มทุกตัวเนี่ยคือเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยคือดีมาก แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยนะ ไม่ต้องทามอยเจอร์หรือครีม เพราะว่าเนื้อเขาอะเข้มข้น คือเนื้ออิมัลชั่นอะเขาจะเหลว แต่มันให้ความชุ่มชื้นดีมากๆดู ทุกคนเนี่ยกดมาแค่นิดเดียว ทาได้ทั่วทั้งมือ แล้วเนื้อมันเบาแต่มันให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมากๆนะคะ คนอาจจะงงว่าอิมัลชั่นคืออะไรทำไมเราต้องใช้ จริงๆอ่ะอิมัลชั่นอ่ะแพรก็ไม่รู้จักนะ เพิ่งมารู้จักช่วงที่แบบว่าบ้าสกินแคร์เกาหลีมากๆอ่ะ ตัวอิมัลชั่นเนี่ยเขาเป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์เนี่ยแหละที่มีความเข้มข้น แต่จะให้สัมผัสเนื้อที่บางเบา จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพ พวกเซรั่มครีม อะไรที่เราใช้อยู่แล้วอ่ะให้มันกู้ผิวเราอ่ะได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวอ่ะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น มันจะซึมลงผิวได้ดีกว่านะคะ แล้วเวลาเราใช้เนี่ยก็คือถ้าเรามีเซรั่มมีครีมอยู่แล้วใช่ไหมตัวอิมัลชั่นเนี่ยคือจะอยู่ตรงกลางนะระหว่างเซรั่มกับครีม คือใช้เซรั่มตัวแรกอิมัลชั่นแล้วก็ค่อยมาครีม มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นกว่าเดิม ประสิทธิภาพในการซ่อมแซมบำรุงผิวก็คือดีกว่าเดิม แล้วแพรเคยใช้ของเกาหลีอ่ะเป็นเซตอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าจะใช้ของลาเนตมั้งใช้เป็นเซตเลยนะ มีทั้งน้ำตบอิมัลชั่นเซรั่มอะไรแบบเนี้ยมันเห็นผลดีกว่าใช้เดี่ยวเดี่ยวมากๆ แล้วช่วงเนี้ยแพรก็ชอบไบโอเธิร์มคือมีหลายตัวมากๆ ก็เลยลองอิมัลชั่นเขาด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ย plankton อะคือเข้มข้นแบบไม่แพ้ตัวอื่นๆเลย แล้วช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่เราอะใส่แมสอะไรเยอะ แล้วก็ผิวมันระคายเคืองเยอะอะใช้ตัวเนี้ยเสริมเข้ามามันทำให้ลดพวกอาการแบบผิวแดงอักเสบพวกนั้นอะได้ดีมากๆเลย หรือบางทีใครที่ผิวแห้งแพ้ง่ายแล้วมันเห่อขึ้นมาแบบเนี้ยใช้ตัวนี้อะตัวเดียวได้เลยนะ คือหยุดใช้ตัวอื่นแล้วก็มาใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าโอกาสแพ้ตัวเนี้ยมันต่ำมากแล้วมันให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมากๆ ก็เป็นตัวที่แบบผ่านการทดสอบมาแล้วแหละกับคนที่ผิวแพ้ง่าย มีโอกาสที่จะแพ้ง่าย ว่าใช้แล้วมันจะไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ แล้วเขาก็ไม่มีพาราเบนแอลกอฮอล์น้ำมันแร่ปราศจากสารแต่งสี แล้วก็สารก่อภูมิแพ้จากน้ำหอม แพรใช้แล้วชอบมากๆ คือแพรเป็นคนที่ใช้พวก Biotherm plankton อะไรแบบเนี้ยไม่แพ้ ก่อนหน้านี้คือเคยใช้แล้วรู้สึกว่ามันแบบยิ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 บผิว แล้วเราก็รู้สึกกลัวว่าเราจะแพ้หรือเปล่า เราก็เลยหยุดใช้ไป แล้วเห็นรีวิวคนนู้นคนนี้ใช้ดีอ่ะ ก็กลับมาใช้พวกน้ำตบเซรั่มตัวครีมอะไรของเขาต่อ สรุปว่ามันก็ยิบผิวเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่แพ้นะคะ แล้วมันให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมาก ขนาดเราใช้น้ำตบแค่ตัวเดียวอะผิวมันยังชุ่มชื้นเลยอะแต่ข้อเสียของมันอะมันมีกลิ่นหอมนะ แต่ว่ามันมีกลิ่นของมันด้วยที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ซึ่งบางคนใช้แล้วอาจจะไม่ชอบ แต่ตัวเนี้ยไอ emulsion เนี่ยคือมันจะไม่มีกลิ่นแบบอย่างนั้นเลยอะกลิ่นเอกลักษณ์ของเขามันจะไม่มีเลย มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วเนื้อครีมเขาอะมันจะไม่เหนอะหนึบ feel แบบทาง่าย สบายผิวซึมไว แต่ให้ความชุ่มชื้นมากๆ ซึ่งแพรแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อยากลอง Biotherm อยากลอง plankton ก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะ ถ้าใครอยากใช้อะราคา 1,900 บาทนะคะ ก็ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Biotherm ทั่วไปเลย แล้วเดี๋ยวรอบหน้าแพรอาจจะมารีวิวแบบทั้งเซ็ต Biotherm คือมีหลายตัวมากๆ คือถือไม่หมดอะคือชอบ Biotherm จริงๆของเขาอะให้ความชุ่มชื้นแบบดีทุกตัว เนี่ยไม่ดีจริงคือแบบไม่มีเยอะขนาดนี้นะ อันนี้มีครีมอีกตัวกับมี eye cream อีก2ตัวที่ไม่มีมือแล้วอะ สาวก Biotherm นะคะ เข้าแล้วออกยากมากๆ มีแต่เพิ่ม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย